สวัสดีครับ ผมช่างตระกูลครับ วันนี้จะพามาชมขั้นตอนในการถอดพวงมาลัย รถฟอร์ด bt-50 ครับ ฟอร์ดกระบะ 4 ประตู มาดูขั้นตอนนะครับว่า ถอดยังไง ใครที่รู้แล้วก็ผ่านไปได้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เผื่อจะทำได้ อันนี้ก็ผมถอดมาแล้ว ก็ให้มาดูกันชัดๆ มาดูกันชัดๆว่า ต้องถอดยังไง ขั้นตอนแรก อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก หาไขควง แบนๆประมาณนี้ก็ได้ครับ แหย่ไปด้านข้าง แหย่ไปด้านข้าง เขาจะทำรอยมาให้นิดหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตคว่ำให้ดูอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้ นี่นะครับ รอย อยู่ด้านข้างพวงมาลัยทั้งสองฝั่ง คือก็ทำรอยยุบมาให้นิดหนึ่ง เราก็เจาะเข้าไปเลยครับ เจาะไป แล้วก็ดันเข้าไป ให้อยู่ในแนวตรงครับ เพื่อที่ จะให้มาดันตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้าง มันจะมีเหล็กล็อกตัวนี้นะครับ มองเห็นชัดไหม นี่นะฮะ ตัวนี้คือ ลักษณะมันออกสปริงนิดนึง ถ้าดันไปแล้วมันสู้มือ แสดงว่าเราดันไปถูกนะครับ นี่นะครับ มันจะมีทั้งสองข้าง จะดันพร้อมกันก็ได้ หรือจะดัน ข้างเดียวก็ได้ พอดันเข้าไปสุดปุ๊บ ให้ใช้มือ ดึงตัวนี้ออกมา จะออกแรงนิดนึงครับ รุ่นนี้มันแน่น นี่คือเบา ก็จะเสียบเข้าตรงนี้ เบ้านี้ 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 มันจะฝืดมากเลย ดันเข้าสุดต้องใช้มืองัดช่วยออกมา งัดออกทีละข้างก็ได้เนี่ย เราดันข้างนี้ ดันข้างซ้าย ก็แงะข้างซ้ายดึงมาให้มันอ้าสุดก่อน แล้วค่อยมาเสียบข้างขวา แล้วก็ใช้มือโยกๆเอา ดันให้สุดนะครับ ดันให้สุด ก็คือ ดันตัวนี้เข้าให้สุด พอเสียบเข้ามาแล้วมันก็จะมาทิ่มตัวนี้ มาทิ่มตัวนี้ เพื่อจะ เนี่ยมันจะเกี่ยวกับตัวเงี้ยงสองอันนี้ครับ เนี่ยฮะกับตัวนี้ ดันให้มันพ้นอันนี้ออกมา แล้วเราเอามือ แง้มไอตัวฝาเอแบ็กเนี่ยแง้มขึ้น ถ้าสองคนก็ดีครับ ดันคนหนึ่ง ดึงฝาตัวนี้มาคนหนึ่ง เดี๋ยวผมเสียบให้ดู นี่ครับ กดเข้าไป นั่นละ เดี๋ยวให้ดูตอนมันล็อก นี่ฮะ นี่ครับ มันจะล็อกอย่างนี้ แต่ถ้าเราถอดมาแล้วก็ ถูกดูง่ายหน่อย นี่ครับไขควงแงะออกก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ลักษณะนี้ มองเห็นไหม นี่ ตัวนี้ครับ
กินกะทิไหมเนี่ย กินได้อยู่ได้นั่งรอ
ก็ประมาณนี้ครับให้ดูคร่าวๆนี่ก็เนี่ย ถอดมาแล้วก็ปลดง่าย นี่ก็ งัดให้มันสุด อย่างนี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วอันนี้ก็ งัดให้มันสุดไปเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ นี่ก็ออกได้แล้ว งัดออกเนี่ย ถ่ายคนเดียวลำบากหน่อย เนี่ยแค่นี้ครับ ก็ ให้ดูเป็นแนวทาง ว่ามันจะต้องไปปลดตัวไหนแค่นั้นเอง นี่นะครับ มีแค่สองฝั่งนะครับดูอีกทีหนึ่งมีแค่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แค่นี้นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ จากช่างตระกูลร้านแหลมฉบังการเบาะ สอบถามมาได้ครับ 99 9147 อันนี้สำหรับลูกค้าที่จะถอดมาให้ผมหุ้มนะครับ ก็ดูวิธีถอดเอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ